นี่คือเกมผจญภัยรอบโลกด้วยคณิตศาสตร์ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะคะ 1. กระดานเกม 2. การ์ดคำถาม 3. การ์ดบัตรเสี่ยงดวง 4. บัตรคะแนน 5. ตัวเดินและลูกเต๋า อย่างสุดท้ายคือคู่มือและวิธีการเล่นบอร์ดเกมพร้อมเฉลยค่ะ การ์ดคำถามของเรานะคะก็จะแบ่งเป็น 3 ระดับ คือ 1. การ์ดสีฟ้าระดับง่าย 2. การ์ดสีเขียวระดับปานกลาง และ 3. การ์ดสีม่วงระดับยากค่ะ ก่อนเริ่มเกมก็จะให้ผู้เล่นเลือกตัวเดินกันคนละหนึ่งตัว ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะสับการ์ดคำถามทั้ง 3 สีใส่ในกล่อง จากนั้นก็จะสุ่มหาผู้เล่นโดยการทอดลูกเต๋า และหาว่าใครได้มากที่สุดจะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อน เรียงจากมากไปหาน้อย เมื่อหาผู้เล่นคนแรกได้แล้ว ก็จะให้ผู้เล่นคนนั้นทอดลูกเต๋าและเดินเกม เมื่อหยุดอยู่ที่ช่องใดก็จะสามารถหยิบการ์ดคำถามในกล่องเพื่อตอบคำถาม มีเวลาตอบคำถามเพียงแค่ 20 วินาทีเท่านั้นนะ หากตอบคำถามนั้นถูกก็จะได้รับบัตรคะแนน หากตอบผิดก็จะไม่ได้รับบัตรคะแนนและต้องถอยหลังหนึ่งก้าว เมื่อถึงตาผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง หากผู้เล่นคนนั้นไม่สามารถตอบคำถามได้ ผู้เล่นคนอื่นสามารถยกมือเพื่อตอบแย่งคำถามนั้น หากตอบถูกก็จะได้รับบัตรคะแนนจากคำถามนั้นไป แต่ถ้าหากผู้เล่นตอบผิดก็จะต้องเสีย 3 คะแนน ก่อนยกมือก็คิดดูดีๆล่ะ หากผู้เล่นตกที่ช่องบัตรการ์ดเสี่ยงดวง จะต้องหยิบบัตรการ์ดเสี่ยงดวงนั้นขึ้นมา และทำตามคำสั่งการ์ดใบนั้น เมื่อผู้เล่นตกที่ช่องท้าทาย ก็จะมีสิทธิ์จั่วการ์ดคำถามเพิ่มเป็น 2 ใบเพื่อตอบคำถามนั้น การ์ดคะแนนสามารถซื้อเวลาเพื่อใช้เครื่องคิดเลข 1 คะแนนต่อครั้ง และ 3 ครั้งต่อคนเท่านั้นนะ เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้เล่นวนครบ 2 รอบ หรือผู้เล่นสามารถสะสมคะแนนถึง 40 คะแนนก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะและเป็นอันจบเกม ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์มากขึ้น เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สามารถมาอ่านคู่มือเพิ่มเติมในกล่องเกมผจญภัยรอบโลกด้วยคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ